เป้าหมายเริ่มต้นของตัวแทนประกันชีวิตคืออะไร ถ้าหนึ่งในนั้นคือการมีใบอนุญาต IC เพื่อการขายผลิตภัณฑ์ unitlink ได้อย่างถูกต้อง AIMC ขอเสนอ โครงการสำหรับตัวแทนประกันชีวิตทั่วประเทศ IC Easy Pass ค่าสมาชิกแรกเข้า 1,000 บาทตลอดโครงการ สามารถเข้าอบรมหลักสูตร IC Plane ได้อย่างไม่จำกัดจนกว่าท่านจะสอบผ่าน สามารถเลือกการอบรมได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอบรมออนไลน์ Onsite หรือ e-learning พร้อมทำแบบทดสอบเสมือนจริงก่อนเข้าสอบ สอบผ่านรับเงินคืน 50% ของค่าสอบ สูงสุดถึง 2 ครั้ง หรือ 1,200 บาท IC Easy Pass โครงการดีๆ ที่การันตีโดยผู้สอบผ่าน ระยะเวลาโครงการ 21 มีนาคม 2566 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2567 สมัครได้ที่ www.aimc.or.th/center หรือสแกน QR Code สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ 02 264 0900 ต่อ 515 535 หรือ 545 ค่ะ